Traffic Channel TV Online.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมสมศักดิ์ กิจรุ่งผู้สื่อข่าวภาคสนาม Traffic Channel TV Online หรือสโลแกนใหม่ที่บอกเราตั้งให้นักข่าวหนีเที่ยว แต่ไม่ได้เที่ยวไปไหนครับเที่ยวมาหาข่าวที่ดีมีสาระและชัดเจนนะครับขณะนี้นะครับ ผมยืนอยู่ที่ตลาด ถนนเจริญนครฝั่งธนบุรีนะครับ มาง่ายครับมาทางสะพานกรุงเทพหรือจะมาทางบางกอกนะครับนะ ทางบางกอกนะครับ หรือจะมาทาง วงเวียนใหญ่ก็ได้ ตอนนี้ตลาดคึกคักเพราะอะไรนะครับของราคาถูกสินค้าราคาถูก ที่แม่ค้าเขามาตั้งนี่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรโดย การนำของคุณทิพย์นะฮะคุณตระกูลทิพย์นะครับ ที่ เป็นประธาน SME ซึ่งนำพ่อค้ารายย่อยมาจัดตั้งบูธโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อย่าลืมครับเดี๋ยวมาติดตามภาพข่าวแบบเรียลไทม์กันดีกว่าครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับ ไม่ผิดหวังครับไปผมไปเสนอข่าวที่ไหน โอ้โหนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสกุลทิพย์แซ่เฮงค่ะ เป็นนายกสมาคมการค้าส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจ SME วันนี้นะคะ ได้พาสมาชิกมาออกบูธค่ะ ที่ องค์การคลังสินค้าของกระทรวงพาณิชย์นะคะ ที่เจริญนครค่ะ คน สนใจสินค้าของสมาคมเยอะเลยนะคะ สินค้าณวันนี้มาลดราคาค่ะ ทั้งถูกและดีนะคะ อย่างเช่นน้ำหอมนี่ค่ะ เป็นน้ำหอมที่เราส่งออกต่างประเทศนะคะ ของ ไอดูค่ะ เนี่ยเรามาลดงานนี้เหลือหลอดละ20 บาทเท่านั้น จะหาได้เฉพาะงานนี้นะคะ พรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันแล้วก็อาจจะมีโอกาสต่อๆไป ซึ่งเรามาร่วมกับองค์การคลังสินค้าของกระทรวงพาณิชย์นะคะ เนี่ยมีหลายกลิ่นให้เลือกเลยค่ะ คือ คุณภาพคนไทยแต่กลิ่นต่างประเทศนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานแล้วก็มีสิน ต่อมาได้ค่ะ สมาคมการค้าส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจ SME 065 697 8292 สกุลทิพย์แซ่เฮงค่ะนายกสมาคมการค้าส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจ SME ค่ะ ในวันนี้เรายังมีสินค้าให้ชิมให้ชมกันเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ยังมีมะขามป้อม มีเสื้อผ้า มีถุงเท้า มีเครื่องสำอาง มีกระทั่ง ขนมเทียนแก้วปลาทู แล้วก็มีโอ้เรามาทั้งลดทั้งแถมทั้งแจกนะคะ ไม่มีที่ไหนถูกกว่างานนี้อีกแล้วค่ะ เพราะอันนี้เราร่วมกับทางกคสนะคะ ช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจ ช่วยเหลือ กับผู้บริโภคนะคะ ที่จะให้มาได้ ชิมชมซื้อสินค้าที่ไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้ คุณภาพดีราคาถูกและปลอดภัยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โครงการตลาดพาณิชย์ตามนโยบายฟื้นฟูเศรษฐกิจของกระทรวงพาณิชย์ โดยรักษาการผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้า ท่านกิตรักษ์ใจดี ในวันพฤหัสบดีที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2567 ณ คลังสินค้า 1 ธนบุรี โครงการตลาดพาณิชย์ตามนโยบายฟื้นฟูเศรษฐกิจของกระทรวงพาณิชย์เป็นนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงพาณิชย์ คือการช่วยเหลือแบ่งเบาผู้ประกอบการรายเล็ก เติมเงินในกระเป๋าให้กับประชาชน และลดภาระค่าครองชีพ กระทรวงพาณิชย์ได้ร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน โดยจะขับเคลื่อนโครงการนี้กำหนดระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่ 20 สิงหาคมถึง 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 แบ่งเป็น 3 โครงการดังนี้ 1. ลดต้นทุนผู้ประกอบการรายเล็ก จะร่วมกับภาครัฐทุกกระทรวงทำการลดค่าเช่าร้านค้า ค่าเช่าแผงตลาดกว่า 30,000 แผง ที่ตลาดอยู่ในสังกัดของกระทรวงพาณิชย์กระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการคลัง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และในตลาดสังกัดกรุงเทพมหานคร 2. จัดตลาดนัดพาณิชย์ทั่วประเทศกำหนดไว้ 4 รูปแบบคือ 1. ตลาดพาณิชย์ให้ผู้ประกอบการรายเล็กโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัด 76 จังหวัด จะร่วมมือกับภาครัฐและภาคเอกชนจัดหาพื้นที่จำหน่ายสินค้าให้กับผู้ประกอบการรายเล็ก จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันในราคาถูก อย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้งทั้ง 76 จังหวัด ระยะเวลา 3 เดือน 2. ตลาดนัดพาณิชย์ บวกการจำหน่ายสินค้าธงฟ้า เพื่อช่วยผู้ประกอบการรายเล็ก ได้ขายสินค้าและให้ผู้บริโภคได้ซื้อสินค้าราคาถูก กำหนดจัดในสถานที่ต่างๆ เช่น ศาลากลางจังหวัด สถานที่ท่องเที่ยว นิคมอุตสาหกรรม ปั๊มน้ำมัน มหาวิทยาลัย ลานหน้าห้างค้าส่งค้าปลีก ลานหน้าห้างท้องถิ่น หมู่บ้านจัดสรร ซึ่งจะเป็นงานใหญ่ ลดทั้งจังหวัด และ 4 ตลาดพาณิชย์เคลื่อนที่ บวกกับรถโมบายธงฟ้า จะส่งเข้าถึงพื้นที่ชุมชนห่างไกลทั่วประเทศ และในหัวข้อหลักข้อที่ 3 ร่วมมือผู้ผลิตและผู้ค้าส่งรายใหญ่ จัดมหกรรมลดสินค้าครั้งใหญ่ภายใต้แคมเปญลดกระหน่ำทั้งประเทศ และในช่วงเทศกาล
ขนมเทียนแก้วนี่มีลักษณะยังไงคะเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่จะไม่ค่อยรู้จัก
เขียวอะค่ะจะเป็นวุ้น ขนมเทียนแก้วปกติจะเป็นเนื้อใสสีขาว
ค่ะ
แต่อันนี้จะเป็น
อ๋อ
มากมายเลยนะครับยังไงเรียนเชิญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรกันบ้างตรงนี้นะครับคุณพี่จ๋าตอนนี้คุณพี่ได้ช็อปตรงนี้บ้างหรือยังเอ่ยครับคุณพี่ขา อ๋อช็อปแล้วนะครับยังไงเรียนเชิญนะเดี๋ยวอีกสักพักนึงเราเปิดเกมให้ได้เรียนเชิญ เรียนเชิญครับ5ท่านครับ มาร่วมเล่นเกมครับ5ของแจกแน่นอนเป็นของรับประทานครับเป็น
ได้ค่ะคะได้ทุกสี คะได้ทุกสี ค่ะ คะได้ทุกสีค่ะ ค่ะเอาไปอย่างละสีก็ได้ค่ะ อันนี้เขาส่งออกเขามาเลเฉพาะงานนี้นะคะงานอื่นไม่มี ค่ะอันนี้เข้ามาร่วมกับอปสมาเลงานนี้ค่ะ ไม่คะสีหรอกค่ะ ชอบสีนี้ค่ะรักเดียวใจเดียวค่ะรักเดียวใจเดียวโอ้ยน้องโมอยู่ไหนมาจ่ายค่าจ้างหน่อยมาช่วยขายของ
ตอนนี้นะครับ ทางสองนะครับมีข้าวหอมปุ๋ยนะมีรับประทานให้ลองชิมทานด้วยนะครับของดีมีคุณภาพเลยนะครับ ในราคาพิเศษครับข้าวขาวราคาเพียง129 บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิขนาด5 กิโลกรัม180 บาทราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ที่แนะนำนะครับเราเปิดให้ชิมแล้วนะครับกับข้าวหมูทอดนะครับ
Traffic Channel TV Online.